นะครับตอนนี้ทีมที่7พร้อมแล้วนะครับเข้าสู่การประกวดนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ สังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในบทเพลงแผ่นดินของเราครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่เคารพและสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านข้าพเจ้าเด็กหญิงเนธิดามลิวงศ์เป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี มาประกวดแข่งขันกิจกรรมการร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาระดับประถมศึกษา ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรามาขับร้อง เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
อุดมทรัพย์ในดินสินในน้ำ อุดมยิ้มชื่นบานที่กล่าวขวัญ อุดมรักสามัคคีที่แบ่งปัน อุดมนั้นคือถิ่นแผ่นดินไทย
อยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นชมของเช้า สุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือน โบราณสถานสมน้ำประเทือนเกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้ เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานสมน้ำ เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
ครับทีมที่7นะครับ